นี่ครับเป็นงัวไทยกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เป็นงัวตัวเมีย อายุกับประมาณหนึ่งปีนะครับ ตั้งราคาขายไว้หลายเป็นไงครับนี่
สองพันสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันนะครับสองหมื่นสามพันบาทนะครับ เป็นงัวไทยกลาง เป็นงัวตัวเมียนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่าลักษณะงัวมันงามบ่นะครับ นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์สูงใหญ่นะครับ พี่น้อง ได้รับการเลี้ยงดูมาดีนะครับ พันธุ์ก็ดีนะครับ พี่น้องงัวตัวนี้ นี่นะครับ ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้อง สองหมื่นสามพันบาทนะครับ เป็นงัวไทยนะครับงัวไทยกลาง อายุหนึ่งปีนะครับผม เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรไว้นะครับเผื่อผู้ใดสนใจงัวตัวนี้ก็ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันกับเจ้าของงัวเพิ่นได้นะครับ นี่เป็นงัวแม่สาวนะครับ ยังบ่เคยมีลูกนะครับ ผม
สาวน้อยสาวน้อย
ครับเป็นสาวน้อยเลยนะครับ ครับขอฝากเบอร์โทรไว้นะครับพี่ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองสาม
สี่สองสาม
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ
ซื้อซื้อไว้ยังครับ
สุรชัยครับ
ซื้อว่าใช่มาจากไสครับนี่
มาจากกันทราวิชัยครับ
มาจากกันทราวิชัยมหาสารคามนะครับ ครับขอขอทวนเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองสาม
สี่สองสาม
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ
ครับซื้อว่าหยังก่อนครับ
สุรชัยครับ
ซื้อว่าใช่นะครับ ครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเบิ่งคลิปงัวตลาดบ้านหันนะครับ สนใจงัวตัวนี้ก็ โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่เฮาให้ไว้นะครับ สามารถคุยตกลง ต่อรองราคากันได้นะ
ต่อรองกันได้ครับ
นะครับ หรือจะมาเบิงงัวที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามก็ได้นะครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ